แต่เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปถามคุณแม่ท่านอีกทีหนึ่ง
ว่าเขาภูมิใจกับผมไหม
ใช่ครับ
ไอใจเกินร้อย ในวันสตรีสากลเนี่ย แล้วก็ไปหั่นตั้งเนี่ยครับ นมกับแกว่งดาบกับควายเนี่ยนะครับ
เปลก็
เอาเปกับแกว่งครับ
ดาบก็แกว่งเปลก็ไกว
ดาบกับควาย หัวใจหญิงไทยเกินร้อย สำคัญที่สุดครับผมไปนึกถึงแม่ แม่ตอนที่เลี้ยงผมเล็กๆท่านลำบาก
นี่นานขนาดนั้นยังจำได้อยู่เหรอครับ
ผมจำได้นะประธานครับท่านไกวเปและท่านก็กล่อมผมด้วยเสียงเพลงตั้งภาคเหนือ
นะครับวันนี้เป็นวัน สิทธิสตรีสากล ว่าด้วยเรื่องผู้หญิงไทยใจเกินร้อย ท่านเนี่ยมานั่งระลึกถึงพระคุณอีกอีกอีกสี่ห้าเดือนถึงฮะวันแม่ฮะ ยังยังยังไม่ถึงฮะวันนี้วันนี้วันสตรีสากลเอาให้ผู้หญิงเขาคุยกันให้เขายกย่องสรรเสริญไอ้สิ่งที่แม่ท่านเลี้ยงท่านมาเนี่ยก็เป็นที่ภาคภูมิใจแต่เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปถามคุณแม่ท่านอีกทีหนึ่ง
ว่าเขาภูมิใจกับผมไหม
ใช่ครับ
สภาทอล์ค